อยู่บริเวณถ้ำผายานะครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่เขาบอกว่าไม่ต้องรอดูปรากฏการณ์ครับ วันนี้เราเห็นค้างคาวนะครับ บินออกจากถ้ำผายานะครับ เป็นล้านล้านตัวนะครับ ถือว่าเป็น unseen ของจังหวัดเลยแห่งหนึ่งนะครับถ้ำผายาแห่งนี้นะครับ อยู่บริเวณบ้านห้วยตาดบ้านใหม่สันติธรรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่รักธรรมชาตินะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าวันนี้ถ้าชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้ไม่รักษานะครับค้างคาวก็จะไม่มีให้เราเห็น
ทั้งหมดมันสี่หมู่บ้านนะครับ
บริเวณตรงนี้นะครับต้องถือว่าชาวบ้านนะให้ความร่วมมือกันอย่างมากนะครับ อยู่ด้วยกันทั้งสี่หมู่บ้านนะครับ ที่รักษาธรรมชาติ รักษาค้างคาวไม่ให้ถูกทำลายนะครับ จึงเป็นสมบัติและอนาคตจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen ของจังหวัดเลยแห่งหนึ่งครับ นี่คือถ้ำผายาถ้ำค้างคาว